MayaOnTour
สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุกจากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 094 614 2292 และ 094 897 1111
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนเนี่ยกับ MayaOnTour MayaOnTour มาแล้วจ้ามาทัวร์แล้วค่ะและจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ด้วยนะคะเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะคะแน่นอนเรื่องราวดีๆนะคะก็จะนำมาฝากกันความบันเทิงต่างๆอัปเดตข่าวสารต่างๆมากมายนะคะวันนี้ใครอยู่บ้านนะคะเมื่อสักครู่ทำให้ดูแล้วค่ะขยับร่างกายนิดนึงนะคะอันนี้อาจเป็นท่าถูพื้นถูบ้านก็ได้แล้วแต่เลยนะคะก็คือช่วงนี้นะคะก็ยังคงต้องดูแลตัวเองดีๆระมัดระวังกันให้ดีด้วยละกันนะคะเอาล่ะค่ะวันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวอะไรช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ work from home หลายคนก็ เรียกได้ว่าออกมาทำงานปกติแล้วนะคะแต่ต้องบอกไว้เลยว่าหลายคนเนี่ยยังมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมจากงานหลักที่ทำอยู่นะคะจะพาไปดูกับเธอคนนี้กันสำหรับหนูเล็กก่าก๊าต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์เกือบ 100% แล้วล่ะค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปเจาะลึกนะคะเรื่องราวของคุณหนูเล็กก่าก๊านี่แหละตอนนี้คือต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยมันพักไปช่วงหนึ่งเธอเลยผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เธอก็จะมีขายของขายอะไรสิ่งหลายอย่างจนตอนนี้บอกว่าโอ้ยจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เกือบ 100% แล้วนะคะเรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามีอัปเดตจากเธอด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรให้อัปเดตชีวิตช่วงโควิดหน่อยแล้วก็ให้มาอัปเดตชีวิตเรื่องว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ ไปฟังจากเธอค่ะ
ก็ อยู่บ้านยาวๆขายของออนไลน์กันไปค่ะก็คือ งานที่มันปกติมันช่วงนี้มันก็กลายเป็นไม่ปกติไปหมดเพราะว่ามันไม่มีงานที่อะไรที่จะทำอะเนาะมัน ก็มีมาบ้างเล็กน้อยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเราก็ต้องหาอาชีพอื่นเข้ามาเสริมแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือขายของเป็นหลัก
ใช่ขายของเป็นหลักเลยตอนเนี้ย
ขายดีไหมคะพี่
ก็ขายดีค่ะของกินก็ขายดีแล้วก็ขายได้เรื่อยๆคือดีใจที่ลูกค้าซื้อซ้ำอะ
อา
ใช่
แต่พี่หนูเล็กมีทุกลายเลยนะเพื่อสุขภาพเสื้อผ้าอาหาร
มีหมด อา คือมีทุกอย่างที่เราทำที่เราใช้อะ
อืม
มีทุกอย่างที่เราใช้มีทุกอย่างที่เรากิน เรากินหอยอร่อยเราก็เอาหอยมาขาย <chuckles> เราชอบใส่เสื้อยืดเราก็เอาเสื้อยืดมาขาย
ค่ะ
เราแม่เราดูแลสุขภาพแบบไหนเราก็เอาเชือกที่แม่ใช้ก็มาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะพอโควิดแบบเนี้ยทำให้เราอ่ะกลายเป็นแม่ค้าโดยตรงเลย คือเป็นแม่ค้าแบบว่า 99% เลยนะ ก็รู้สึก ก็โอเคแหละค่ะ ก็โอเค แต่มันยังคิดถึงงานในวงการ มันรู้สึกว่าถ้าได้มาสลับกันบ้างก็จะดี แต่ถ้าไม่ได้สลับเลยเนี่ย มันจะโทรมมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ทำอะไร ตื่นเช้ามาก็ขายของอีกแล้ว ตื่นเช้ามาขายของอีกแล้ว น้ำแทบจะไม่ได้อาบ ข้าวแทบจะไม่ได้กินอ่ะ จริงๆอ่ะ นอนก็นอนดึกมาก ซึ่งเป็นแม่ค้าคือโทรมมาก แต่ตอนที่เป็นนักแสดงเราก็รู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองนะ เล็บเล็บก็อยากไปทำ นี่ไม่ทาเองตัดเองทุกอย่าง <laughs>
ตอนนี้ทำเองทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างต้องช่วยเหลือตัวเองแม้กระทั่งผม สีผมนี่ลอกแล้วลอกอีก ก็ทำเองก็ไม่กล้าไปทำที่ร้าน เพราะเราก็เห็นข่าวกันมาว่าไปทำแล้วก็ติดอะไรกันนี่เนาะ
ก็แอบคิดถึงเนาะคิดถึงงานในวงการ
คิดถึงก็คิดถึงแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือกลายเป็นรายได้หลักไปเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยแต่ที่ได้มาเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ใช้มัน เราใช้เงินที่เก็บ เพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมัน ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เยอะมาก มันคือเงินน้อยกว่างานแสดงอยู่แล้ว แต่ก็ถือว่าโอเคที่มันยังมีรายได้เข้ามา ใช่
ทีนี้ค่ะ สิ่งที่ขายนั้นนะคะ ต้องบอกว่าเชือกกายภาพที่เธอขายเนี่ยบอกว่าขายดีมากขายดีจริง ๆนะคะ อันนี้คือต้องบอกต่อ ขายดีจนมีคนก๊อปปี้เลียนแบบกับคุณ พอไปก๊อปปี้เลียนแบบไม่เท่าไหร่เธอบอกว่าโอ๊ยก็ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าเวลาที่จะส่งก็ส่งของให้มันตรงหน่อย ตรงเวลาหน่อยลูกค้าเขารอเวลามาตามที่ฉันเป็นยังไงคะไปฟังจากเธอค่ะ
เชือกอันเนี้ยค่ะ คือเรายื่นจดอนุสิทธิบัตร ก็ตอนนี้ก็คือ โอเคค่ะ ก็คือเหมือนกับกระแสดีมาก หมายถึงว่านักกายภาพบำบัดหรือว่า ศูนย์เขาเรียกอะไรวะศูนย์สงเคราะห์ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียง ก็ให้ความสนใจแล้วก็สั่งกันมาเยอะมาก มีทั้งอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ กระแสดีจนมีคนเนี่ยทำลอกเลียนแบบขึ้นมา แล้วก็บอกขายแต่ไม่ส่งของให้ลูกค้า บางเจ้าก็ขายถูกกว่า แต่คุณภาพต่างกันอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะ แต่อย่างเดียวคืออย่าหลอกลูกค้า อย่าหลอกแบบไม่ส่งของให้เขา แล้วเขามาทวงกับเรา เราเสีย ใช่ค่ะ อันนี้คือเยอะมาก อยากจะฝากไว้จริงๆค่ะ คือเชือกกายภาพบำบัดของหนูเล็กอ่ะ สั่งที่เพจก่าก๊าพาช้อปปิ้งเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเพจอื่นอ่ะเราไม่รับผิดชอบมาทวงก็ไม่มีได้ไปอ่ะ แต่หนูก็จะช่วยนะ หนูก็จะช่วยแบบเหมือนหาคนที่โกงให้ ก็เจอไปประมาณ2ราย ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกับเขา ใช่ ให้เขาโอนเงินให้ลูกค้าคือจบ
นี่แหละนะคะคนที่จะโกงคนที่จะก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณภาพมันดีก็โอเคและที่สำคัญนั้นเนี่ยมันจะลำบากเขาตอนที่แบบว่าพอไปทวงแล้วเนี่ยคือส่งของก็ไม่ส่งตรงเวลาให้เขาพอมาทวงก็มาทวงที่คุณหนูเล็กนะคะน่าเห็นใจจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะยังไม่จบค่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงนะคะ เรื่องราวของแบรนด์สินค้าหรือว่าสินค้าที่เธอกำลังขายอยู่นั้นเนี่ยเตรียมมี plan อย่างไรต่อไปเห็นว่าจะมีการสร้างมาตรฐานด้วยนะคะไปฟังจากเธอค่ะ
พี่มันเหมือนได้บุญนะเหมือนแบบรู้สึกโชคดีรู้สึกดีใจรู้สึกเหมือนเขาเป็นพ่อเป็นแม่เราเป็นญาติพี่น้องเราอ่ะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนน่ะส่งมาแล้วบอกว่า พี่คะตอนนี้แม่หนูอ่ะเริ่มเดินได้แล้วแล้วพ่อหนูรู้สึกว่าจากที่ขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะก็ออกกำลังกายทุกเช้าทุกเที่ยงทุกเย็น แล้วยังมีอีกนะคะอันนี้คือเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่ดาราเลยนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่ดื้อไม่ยอมออกกำลังกายแต่พอได้ตัวนี้ไปอ่ะ คือเขาลุกขึ้นมาออกกำลังกายเลยอ่ะหนูบอกว่าพี่ไม่ต้องรีวิวหรอกหนูแค่อยากให้พ่อพี่หายดื้ออยากลองดูว่ามันจริงไหมที่หลายๆคนรีวิวมาว่าคนแก่ชอบคนแก่ชอบอย่างเงี้ยใช่จริงค่ะคือพอผู้สูงอายุได้ไปเนี่ยเขารู้สึกชอบมากอย่างเช่นศูนย์ฟื้นฟู กายภาพผู้สูงอายุที่ระยอง พี่รู้ไหมเขาออกมาตื่นตั้งแต่ตี 5นะตี 5แบบทีนึงเป็น10คนอย่างเงี้ยเพราะเราบริจาคให้เขาคือหนูอยากจะพัฒนาให้ดีมากๆเลยนะคะคือทั้งตัวรอกเองทั้งตัวเลือกเชือกเองอะไรเงี้ยอยากให้มันดีมากกว่านี้แล้วก็อยากจะแบบเหมือนส่งออกเพราะว่าที่ส่งออกก็ติดต่อกันมาบ้างแล้วนะคะก็อยากพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้านให้ดีที่สุดค่ะแต่ก็ค่อยๆนะคะเพราะว่า มันก็ยากทำอยู่คนเดียวใช่
นี่เลยนะคะต้องให้เป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆนะคะขยันมากเลยคุณหนูเล็กนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะก็ติดตามแล้วก็คือต้องบอกว่าอุดหนุนกันได้เลยสำหรับคุณหนูเล็กกากาไปติดตามนะคะในหลากหลายช่องทางของคุณหนูเล็กด้วยละกันสำหรับการขายของออนไลน์ของเธอนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะทำให้แบบว่าช่วงนี้นะหลายคนก็ผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เยอะก็เรียกได้ว่าหลายคนประสบความสำเร็จเยอะมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่แบบว่าว่างๆอยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ไปลองดูกันว่าเอ๊ะฉันขายอะไรดีนะอะไรที่เหมาะกับฉันอะไรที่ถูกจริตกับฉันมันจะสุจริตไหมนะหรืออย่างไรนะคะก็ต้องลองดูแล้วกันค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมมาที่ช่วงนี้นะคะกับสกู๊ปมายาออนทัวร์ของเราพาไปออกกองกันแล้วช่วงนี้ก็เริ่มคลายล็อกต่างๆนะคะเรื่องการแบบแถลงข่าวการเปิดกล้องละครแต่ก็ยังมีมาตรการที่เขายังจำกัดแล้วก็เข้มงวดอยู่นะคะวันนี้ค่ะจะพาไปดูนะคะสำหรับค่ายนี้โคลิเซียมกับคุณค่ะโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะก็เตรียมละครแล้วก็เตรียมที่จะถ่ายทำกันนะคะรวบรวมนักแสดงไว้นะคะ2เรื่อง2รสกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกที่ได้คู่พระนางคุณเข้มกับคุณฮาน่าแล้วก็ยังมีคุณฤทธิ์แล้วก็คุณแก้มด้วยนะคะนำทีมบวงสรวงละครเรื่องใหม่นะคะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรวันนี้เรามีภาพบรรยากาศกันด้วยค่ะ นี่แหละนะคะเดินหน้าลุยต่อเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนในแวดวงบันเทิงเริ่มกลับมาคึกคักได้อีกนะคะล่าสุดค่ะโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะคะเริ่มด้วยการบวงสรวงเปิดละคร2เรื่อง2สไตล์2เวลาค่ะคุณที่จะมาสร้างความสนุกให้กับผู้ชมได้อย่างเต็มที่ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD นะคะในช่วงต้นปี 2565 กับละครแอคชั่นไสยศาสตร์ฟอร์มยักษ์นะคะชาติพยัคฆ์ค่ะชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะคะ และก็ละครแอคชั่นคอมเมดี้นะคะพยัคฆ์ยี่เกค่ะ โดยเรื่องแรกนะคะชาติพยัคฆ์คมนักเลงนั้นเนี่ยนำแสดงโดยพระเอกหล่อเข้มฝีมือคมบาดใจอย่างคุณเข้มหัสวีค่ะ ประกบคู่กับนางเอกลูกครึ่งฝีมือเฉียบคุณฮาน่าลีวิสนะคะประชันบทบาทร่วมกับคุณโหนธนากรด้วย แล้วก็ยังมีคุณแก้มยานิสาค่ะพร้อมทีมนักแสดงอีกครับข้างนะคะอาทิคุณไว้นะคะกุณทวัฒน์คุณฝนปริตานะคะ แล้วก็ยังมีนะคะอีกมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ และละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เกนะคะเป็นอีกหนึ่งละครฟอร์มดีโดนใจแฟนๆที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมผ่านหน้าตะดนตรีลิเกไทยนะคะที่นำแสดงโดยคุณฤทธิ์วิชยพงศ์ค่ะและก็นางเอกคุณแก้มยานิสานะคะพร้อมทีมนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอลิสนะคะคุณฟอร์มนะคะคุณซันพร้อมนักแสดงสมทบอีกเพียบเลยละค่ะโดยเมื่อวันก่อนนะคะแม่ทัพอย่างคุณพรพิมลมั่นฤทัยพร้อมกับผู้กำกับคู่ใจสไตล์ครบรสคุณทองก้อนศรีทับทิมนะคะและก็เหล่านักแสดงได้มาร่วมพิธีกันอย่างมากมายตามที่เห็นเลยค่ะคุณเริ่มช่วงแรกด้วยการนำทีมนักแสดงจากละครพระยักษ์ยี่เกรำถวายมือบูชาครูก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งนี้ก็ยังจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันเฝ้าระวังโรคระบาดด้วยค่ะของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าสบคนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็เลยมีภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะคึกคักกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักชัดเจนนะคะคู่พระนางหนึ่งคู่นี้คุณฤทธิ์และก็คุณแก้มพระนางจากพยัคฆ์ยี่เกนะคะที่วันนี้ค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันด้วยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้เขาพูดถึงเรื่องราวของละครเรื่องนี้ว่า character เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีการเรียนร้องเล่นเต้นรำอะไรมีเพิ่มบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากทั้งคู่ค่ะ
สวัสดีครับฤทธิ์วิเชียพงศ์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแก้มยานิสาค่ะ
ฤทธิ์รับบทเป็นบุญเอกครับเป็นหัวหน้าคณะลิเกครับแล้วก็เป็นนักมวยด้วยครับ
ค่ะส่วนแก้มเป็นตำรวจค่ะแต่เราเนี่ยมีนิสัยแบบดื้อๆห้าวๆหน่อยก็เลยถูกส่งมาที่อำเภอชายแดนแล้วเราก็จะมาเจอกับคณะลิเกนี้ แล้วก็มีเรื่องก็คือต้องตามหาเพชรที่หายไปซึ่งเราก็จะได้แบบเจอกันบ่อยๆแล้วก็สืบหาไปเรื่อยๆว่าใครเป็นคนขโมยเพชรไปค่ะ ทุกรสค่ะทั้ง บู๊เนาะแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มี comedy มีการแสดงลิเกที่จะได้เห็นกันค่ะแล้วก็ดราม่านิดนึงเรียกว่าครบรสจริงๆค่ะ
ผมไม่มีพื้นฐานอะไรเลยครับ ไม่มีเลยครับ ก็ได้ที่นี่ครับสอนเรื่องนี้มีบู๊ด้วยนะฮะ ครั้งแรกของผมเรื่องแรกของผมครบทุกรสเลยครับ ท้าทายมาก อันไหนรู้สึกหนักใจมากกว่ากัน ก็ ทั้งคู่นะฮะแต่ก็น้อยลงครับน้อยลงกว่าตอนแรก เพราะเราก็เริ่มรู้มากขึ้นครับ
โอ้โหลิเกครั้งแรกเลยค่ะ ยังไม่เคยร้องไม่เคยรำอะไรเลยมาฝึกพร้อมกันกับลิสเลย ค่ะก็โชคดีที่เราได้เวิร์กช็อปกันหลายเดือนเลยก็ทำให้แบบตั้งแต่แรกๆมันทำให้แบบพัฒนาขึ้นแล้วก็ สนิทกันมากขึ้นแล้วก็โชคดีที่ได้ทาง น้องๆ Workpoint นะคะแล้วไมค์ทองคำอะไรอย่างงี้แล้วก็ มาช่วยสอนในเรื่องการร้องให้เราการรำก็ได้คุณพ่อของน้องซัน ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องบูเนี่ยแก้มเคยเล่นกับค่ายนี้มาอยู่แล้วเรื่องก็ อากอนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากฝังให้ช่วยดูแล
ผมเริ่มใหม่หมดเลยฮะเริ่มต้นหมดเลยดีกว่าไม่ใช่เริ่มใหม่เริ่มต้นนะทุกอย่างเริ่มต้นหมดเลย
ก็คือต้องบอกเลยนะคะว่าแน่นอนแหละมันก็ต้องพอเรื่องลิเกเนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะมันต้องชัดเจนต้องมีการเรียนกันบ้างนะคะต้องมีการไปซ้อมไปเรียนกันก่อนนะคะแล้วก็ต้องผู้รู้เนี่ยต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะคะด้านนี้ค่ะทีนี้เราไปฟังกันต่อเลยว่าหนุ่มฤทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าก็กดดันเหมือนกันในฐานะนักแสดงน้องใหม่นะคะแล้วก็คุณฤทธิ์กับคุณแก้มเนี่ยให้มาเล่านิดนึงว่าการร่วมงานกันครั้งแรกเนี่ยเป็นอย่างไรเคมีเข้ากันแค่ไหนคุณผู้ชมไปฟังค่ะ
ก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ย
มากครับ แต่ก็ยังดีมีพี่ๆน้องๆมีทีมงานครับช่วยกันครับน่ารักมากครับที่นี่
อย่างแก้มช่วยยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยเรื่องบู๊เรื่องบท เรื่องการแสดงครับ
หมายถึงว่าเป็นกระสอบซ้อมเป็นกระสอบทรายให้ใส่ทราย
อ๋อ เขาไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อันนี้เขาแกล้งตลอดโดนแกล้งตลอดงง
เออครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ก็ คือจริงๆเคยเจอกันที่ช่องอยู่แล้วเพราะว่าเข้ามารุ่นเดียวกันค่ะแล้วก็แต่อันนี้เป็นละครเรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกันเลยจริงๆก็ตั้งแต่แรกที่เห็นเขาจนมาถึงวันนี้คือเป็นคนที่พัฒนาไวมากๆแล้วก็น่ารักอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยวันนี้พอสนิทกันมากขึ้นก็ได้เห็นมุมมองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับลิส แก้มก็ ดีใจค่ะดีใจมากที่ได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวก็ถือว่าเราก็ต้องทำการบ้านหนักเข้าไปอีกเรื่องอื่นก็ยังมีแบบพี่ๆอย่างเช่นแบบพี่ออฟหรืออะไรเงี้ยที่คอยช่วยสอนเราเราก็ต้องเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในเรื่องนี้ให้เต็มที่เลยก็ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ใช่ครับ สำหรับฤทธิ์ใช่ไหมครับ นี่ก็ตื่นเต้นมากครับบอกเลยกดดันมากด้วยครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณโอกาสจากทางผู้ใหญ่ครับขอบคุณแม่พร ขอบคุณอาก้อนขอบคุณพี่แหลมขอบคุณอลันฮะ ที่ได้เลือกให้ฤทธิ์มาเล่นเรื่องนี้ครับ ก็ฤทธิ์จะทำให้ดีที่สุดครับในโอกาสสำหรับครั้งนี้
โอ้โหนะคะก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ คือต้องบอกว่าพยัคฆ์ยี่เกเนี่ยเป็นละครรีเมคนะประมาณโอ้10 กว่าปีนะหลายปีแล้วนะที่เราไม่ได้ดูนะคะ ตอนนั้นที่ฉันเด็กๆจำได้เลย แต่ว่าจำชื่อละครได้แต่ว่าไม่ค่อยอินไม่ค่อยได้ดูเนื้อเรื่องไงวิ่งเล่นอยู่นะคะคุณ แต่ว่าครั้งนี้ดิฉันแน่นอนแล้วก็เชื่อใจแล้วก็แน่นอนเลยว่ามันจะต้องครบรสนะคะสำหรับโคลิเซียมเอามาทำเนี่ยนะทีนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาจับคู่ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเลือดใหม่ของทางช่อง 7 เลยนะคะเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่สำคัญฝากข้อความถึงแฟนๆด้วยนะคะ ของละครพยัคฆ์ยี่เกไปฟังค่ะ
ฝากเลย <laughs> ก็รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนครับมีทั้งบู๊ทั้งลิเกทั้งร้อง แล้วเพลงเพราะมากครับเรื่องนี้
เราต้องร้องเพลงกันด้วย
ใช่ครับ
เพลงประกอบละครนี่คือแบบละยาวเหยียดเลยค่ะเป็นแบบ10เพลงเลย ไงก็อยากให้ติดตามทั้งละครแล้วก็เพลงด้วยค่ะ
ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ ก็ติดตามรอดูได้เลยนะคะสำหรับพยัคฆ์ยี่เก แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นละครของคุณเข้มที่เล่นไปนั่นก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามด้วยนะคะ ละครของทางช่อง 7 HD ที่จะ on air กันในต้นปีหน้าคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยละกันค่ะ โอ้ยมันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ค่ะคุณ วันนี้ก็มีอัปเดตทั้งเรื่องราวของการขายออนไลน์ของดารา หรือว่าจะเป็นนะคะการเปิดกลองเปิดกองว่ะเปิดกลองไม่ใช่คนละกองนะ เปิดกองละครกองถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมได้เลยนะคะ เราจะได้ดูละครแนวใหม่ ละครที่แบบว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพราะปกติหลายคนก็จะชอบแบบว่าได้ดูรีรันกันไง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 7 หรือว่าช่องไหนก็ตามนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีละครมีซีรีส์เนี่ยฟาดฟันกันเลยทีเดียวนะคะ ติดตามดูด้วยแล้วกันค่ะ นี่เป็นความสุขของวันหยุดนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ใครที่ทำอะไรอยู่นะคะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะยังคงตั้งการ์ดให้หนาให้แน่นให้หนักอยู่นะคะ เพราะว่าโควิด -19 นะคะยังคงอยู่กับเรา ปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้ค่ะ ป้องกันตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายด้วยละกันนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากฝน MayaOnTour ค่ะ วันนี้ไปทัวร์ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่ จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากเดี๋ยวจะมาบอกกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มายา
MayaOnTour MayaOnTour